สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงกันนะครับ วันนี้คนชอชงมาสอนทำ สี่เมนูแรกเริ่มของร้านกาแฟกันนะครับ มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆตามไปรับชมกันได้เลยครับ สองเมนูแรกนะครับที่เราจะทำครับ ก็จะมีเอสเปรสโซ่เย็นกับคาปูชิโน่เย็นนะครับ เราจะใช้เมล็ดกาแฟนะครับอยู่ที่ สิบแปด กรัมครับ แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมาจะอยู่ที่ราวๆอยู่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ถึง หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ เราจะสกัดแบบนี้ทั้ง สอง เมนูเลยนะครับ ทั้งเอสเปรสโซ่และก็คาปูชิโน่ครับ เครื่องที่เราสกัดวันนี้นะครับ เป็นเครื่องของยี่ห้อเซนติสนะครับ แก้วชงทางด้านซ้ายนะครับ เป็นคาปูชิโน่ครับ แก้วชงทางด้านขวาของเพื่อนๆเป็นเอสเปรสโซ่ครับ คาปูชิโน่นะครับ เราใช้นมผสม สี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ เอสเปรสโซ่เราก็ใช้นมผสม สี่สิบห้า มิลลิลิตร เช่นกันครับ นมสดของคาปูชิโน่นะครับ ใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ครับ เทน้ำกาแฟครับ น้ำกาแฟเราสกัดออกมาได้ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ ทั้งสองเมนูเลย คนเอสเปรสโซ่ให้เข้ากันครับ ในส่วนของเอสเปรสโซ่นะครับ นมสดเราจะใส่ทีหลังนะครับ เพื่อแยก layer ชั้นให้สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากผสมไปเลยก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ของเราจะใช้เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ครับ แล้วก็น้ำแข็งหลอดเล็กครับ ถามว่าคาปูชิโน่กับเอสเปรสโซ่ของไทยสไตล์นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ คาปูชิโน่จะเป็นกาแฟที่มีฟองนมนะครับ ส่วนเอสเปรสโซ่จะเป็นกาแฟที่ไม่มีฟองนมนะครับ ต่อมาครับเราก็จะเทเอสเปรสโซ่ลงแก้วครับ แล้วก็เทนมสดตามลงไปทีหลังครับ นมสดเราใช้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ครับ เพื่อนๆจะผสมไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ของแอดก็จะแยกชั้นให้สวยงามนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าของแก้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็สวยเช่นกันครับ อร่อยด้วยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับเพื่อนๆ ดูความแตกต่างนะครับ คาปูชิโน่มีฟองนมครับ ส่วนเอสเปรสโซ่ก็จะไม่มีฟองนมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สองเมนูนะครับ เอสเปรสโซ่และคาปูชิโน่ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำมอคค่าและลาเต้กันครับ มอคค่าและลาเต้นะครับ เราใช้เมล็ดกาแฟนะครับ อยู่ที่ สิบแปด กรัมครับ ซึ่งเราจะแยกน้ำแบบนี้เลยนะครับ ให้ได้ออกมา สามสิบ มิลลิลิตร ครับ ทั้งสองเมนูเลยครับ เราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ เราจะเริ่มทำมอคค่าก่อนนะครับ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ ห้า กรัมนะครับ ห้าถึงหก กรัมประมาณนี้ครับ น้ำร้อนใช้อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ นมผสม สามสิบ มิลลิลิตร ครับ นมสด สามสิบ มิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็มาจัดเตรียมใส่แก้วกันครับ ลาเต้นะครับ เราก็จะมาชงกันในแก้วเลยครับ มอคค่าเราก็เทไปนะครับ ที่เราชงเมื่อกี้ นมสดของลาเต้นะครับ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ นมผสมของลาเต้ครับ สามสิบ มิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันครับ สูตรนี้เป็นสูตรหวานปกติทั้งคู่เลยนะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับ แก้วเราใช้ ยี่สิบ ออนซ์ แล้วก็น้ำแข็งหลอดเล็กครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่น้ำกาแฟกันครับ แยก layer แบบนี้เลยนะครับ น่ารับประทานมากๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับ ต่อมาครับ เราเติมน้ำแข็งในลาเต้เล็กน้อย แล้วก็มอคค่าเล็กน้อยครับ ปิดฝานะครับ ลาเต้เราใช้เป็นฝายกดื่มครับ ส่วนมอคค่าครับ เราเติมฟองนมครับ ก็จะเป็น สาม ชั้นแยก layer แบบนี้เลยนะครับ โรยผงโกโก้เพื่อให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ปิดฝาเป็นฝาโดมครับ เสร็จแล้วครับ มอคค่าเย็นแล้วก็ลาเต้เย็นนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรของคนชอชงนะครับ จะเป็นหวานปกติทั้งหมดเลยนะครับ สี่เมนูนะครับ มอคค่าเย็น ลาเต้เย็น แล้วก็เอสเปรสโซ่เย็น สุดท้ายเป็นคาปูชิโน่เย็นครับ ทำง่ายมากๆเลยนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรพร้อมเปิดร้านเลยนะครับ สี่เมนูนมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คนชอชงไปก่อนครับ สวัสดีครับ